เปิดพิกัดไอเทมขนตาปลอมที่ช่างแต่งหน้านางแบบชอบใช้ รวมถึงวันนี้เนี่ยจะมาสอนการติดขนตาแบบฉบับช่างแต่งหน้าให้ดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอดูคอลเลกชันขนตาปลอมของพี่ทิปปี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยพี่ทิปปี้จะฝากเพื่อนซื้อจากจีนหรือว่าซื้อจากในเน็ตเนี่ยแหละ ซึ่งยุคนี้อะเนาะก็ต้องมีทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างค่ะ แต่ที่ว่าทึ่งเลยคือกล่องอันนี้ มันเป็นกล่องที่พี่ทิปปี้เนี่ยมา custom เองนะคะ ก็คือมีหลากหลายคอลเลกชันของตัวเองที่ชอบเลย เอาจริงชีอยากทำอะไรแบบนี้มาก ส่วนอันนี้เนี่ยพี่ทิปปี้บอกว่าใครชอบความโตอินเบาๆต้องจัดเลยค่ะ แต่ขนตาปลอมต่างๆของเขาเนี่ยหลากหลายรุ่นเขาก็จะมาจับช่อเรียงเส้นเองด้วย หรือบางอันมาเก็บหน้าหลังหรือแต่งเพิ่มนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยมันมีความเป็นช่อมากๆ พี่ทิปปี้บอกว่าใช้มาสคาร่าใสนะคะ มาจับช่อแบบนี้เลยค่ะ คือปกติเราเคยจับช่อแต่กับขนตาจริงใช่ไหม แล้วก็นี่นะคะจะเป็นกาวติดขนตาที่พี่ทิปปี้ชอบใช้ค่ะ มีของ D Up กับ Cosluxe ส่วนวิธีการติดนะคะ พี่ทิปปี้บอกว่าอย่าหลับตาแล้วติดนะคะ ให้ลืมตามองตรงแล้วติดค่ะ พอได้ตำแหน่งที่ใช่แล้วนะคะ ก็ให้เราหลับตาแล้วก็ดันขนตาปลอมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ มันจะทำให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมเนี่ยมันแนบสนิทกันที่สุด จากนั้นก็เอามาสคาร่าใส่นะคะ มาทำให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมติดกันค่ะ แล้วก็ใช้ไอเทม ห้า บาทของพี่ทิปปี้เนี่ย ก็คือไอที่รองขนตาอันนี้นะคะ มาปัดขนตาล่างด้วยค่ะ จากนั้นนะคะมาสคาร่าคิ้วใช้เป็นของ Archita ค่ะ สีใส ทับด้วยสีน้ำตาลเทาค่ะใครอยากให้ชี้ส่องไอเทมอะไรของช่างแต่งหน้าอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ ลุควันนี้ชอบมาก